มาจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้มากินซั่วข้าวปุ้น
กับอะไรอ่ะ
นี่ แมงกะพรุน ขออนุญาตใช้มือนะคะ กุ้งลายเสือ สาหร่าย ก็มีเช่นเดิม ปูไข่ดอง กั้งดอง มาเด้อจ้ะ บ่เว้าหลาย มาชิมกันเลย เป็นตาแซ่บเนาะ อ๋อ ลืมบอกว่าอันนี้ใส่แมงกะพรุนเวียดนามไปด้วยนะคะ นี่ เห็นปะ
โอ้ย น่ากินค่ะ
เออ ชิมก่อน ชิมก่อน
ไม่เลยอะ
ผักของเราก็จะมีสะตอ ต้นหอม โหระพา ผักชี ผักกระถินจ้ะ มาเด้อ